โอ้เขาหยามผมว่ะพี่คิง
เออต้องจัดแล้ว
คนทำอ่ะเจ้าของบริษัทขับ i8 ไอ้ลูกจ้างขับไอ้ซาเล้งก็ไม่เอานะ
นะ เล่นดี
<coughs> ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันก่อนเลยนะครับวันนี้ก็ ผมอยากมาทำคลิป EP พิเศษสักหนึ่งคลิปนะครับก็ หลายๆคนอาจจะ รู้แล้วนะครับว่าผมทำงานให้พี่คิงอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมหายไปเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะว่านี่แหละครับเพราะเหตุผลนี้แหละผมก็ ทำงานหนักเลยนะครับทุกคนก็อย่างเดือนที่ผ่านมาที่ผมบอกว่าผมเข้าโรงพยาบาลไปก็ <laughs> พอดีว่านะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับทุกคนก็พี่คิงเขาอยากได้งานใช่ไหมครับอยากได้งานไวผมก็ ผมบอกว่าถ้าอยากได้งานไวก็ได้พี่เดี๋ยวผมพยายามทำให้เนาะก็ ทำจนคนคิดดูผมเนี่ยผมซื้อไอ้พวกเอ็มร้อยมาเนี่ย หมดไปประมาณ 20-30 ขวดได้นะแบบแทบไม่ได้นอนเลยครับแล้วก็ป่วยทุกคน สุดท้ายป่วยครับ พอป่วยปั๊บผมก็เข้าโรงไอตอนแรกไม่ได้เข้าโรงพยาบาลครับตอนแรก ไปคลินิกก่อนไปคลินิกแล้วก็ ไปฉีดยา แล้วกลับมาบอกพี่คิงว่าพี่คิงวันนี้ผมไปฉีดยาแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดการให้วันนั้นก็ทำอีกครับ พอเช้าต่อมาเนี่ย <laughs> เข้าโรงพยาบาลจริงๆครับ <laughs> ไข้ขึ้นนะครับทุกคนหลายๆคนบอกว่าเอ้ยทำไมต้องฝืนหนักขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ พี่คิงเขาโทรมาแบบ เขาเรียกว่า ให้กำลังใจผมนะทุกคนนะแล้วก็แบบ ว่าผมคืนนั้นผมก็นอนใช่ไหมทุกคนแล้วเนี่ยผมเกยหน้าผากอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ย ทองมึงอ่ะกี่สลึงวะอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็บอกว่า ก็สลึงนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็บอกว่า เขาก็ส่งเป็นแชทมาให้ผมนะครับวันต่อมานะผมบอกว่า จบงานนี้ก็ขอคำพูดปลุกใจเสือป่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จัดมาเลยครับมันก็ กลายเป็นว่า <coughs> มันทำให้ผมต้องแบบ มีใจฮึดขึ้นมาเนาะ ก็นั่นแหละครับ <laughs> มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมแบบ ต้องพยายามนะครับเพราะว่าไหนๆก็ผมอยากรู้ว่าพี่คิง Soyer เนี่ยเขาคนจริงหรือเปล่านะครับ ใส่ทองสองสลึงอะเหมาะกับเขาแหละเหมาะกับมอสซัแล้ว
ในดูทองสองสลึงหน่อยดิ
อ่ะ เนี่ยทองสองสลึงอะถามพี่เด็กดิแลกกันเปล่าพี่คิง
ใช่ เล็กไปนิดนึง เดฟแลกกับน้องก็
แลกกันเปล่า
แลกว่าเอา
แลกกับผมว่าเนี่ยแลกเปล่า
เดียวแลกว่า
คืออะไรอันนั้นคืออะไร
ทองสองสลึง
เอาทองไง
แรก
โอ้เขาหยามผมว่ะพี่คิง
เออต้องจัดแล้ว
คนทำอ่ะเจ้าของบริษัทขับ i8 ไอ้ลูกจ้างขับไอ้ซาลิงก็ไม่เอานะ
นะ
ก็หลังจากนั้นพี่คิงเขาก็ทำตามสัญญาที่เขาพูดไว้นะครับก็ <laughs> ผมหลับอยู่ทุกคนนะแกโทรมานี่ผมตาสว่างเลยครับต้องแบบรีบเปิดลุกมาเปิดคอมคือแบบตอนนั้นผมตกใจมากจริงๆฮะ <laughs> แบบมายังงัวเงียเลยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนนั้นกันดีกว่านะเพราะว่าผมตั้งใจจะอัดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็เลย มาเปิดคอมนั่งอัดแล้วก็เปิดดูตอนนั้นเลยนะครับ
เอานางสาวคนนั้น
นางสาวอะไรผิดเบอร์ไหมเนี่ยดูดิ วะ ตาไม่ค่อยสว่างเลยวะ ปิดไฟด้วยนะไม่อยากให้เห็นเหงื่อ
ยังไม่เห็นเหงื่อไว้เกี่ยวอยู่ เข้าปะเข้า
ดูก่อนยังไม่เห็นแอปธนาคารอยู่ไหนวะเนี่ย
มีเท่าไหร่แล้วมีเท่าไหร่แล้วในนั้น
เดี๋ยว เมียแม่งจัดการหมดยังไม่รู้เลยแอปธนาคารอยู่ไหนในวันๆอ๋อนี่เจอแล้ว แป๊บนึง
เย้
เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ
แล้วกูถามหน่อยมึงจะเอาจะไปถ่ายที่เนี่ยให้ยายปะ
อะไรนะพี่
ถ้าได้เอาไปจะไปถ่ายที่ยายปะ
ยายเลยแม่มัน
เอ้ยแม่
เปียกเลยนะ <laughs> มันพอดีอะดิดูดิเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่วะ โอ้ยไม่เห็นดิ เห็นปะ มันเท่าทุนอะไอ้เหี้ยผมไถ่ผมก็หมดตัวมันอยากเอาไป
แม่มึงเท่าไหร่
มันอยู่400,000 กว่า 500,000อะไอ้ธกสอะ ตั้งแต่อะไรวะ6 ปีก่อนอะสมัยผมเรียนมัธยมอยู่นะ
อ๋อ <coughs> บอกแม่บอกแม่เองอะ รอก่อนไม่มีปัญหาหรอกอันนั้น เคยถือเงินมากสุดเท่าไหร่
<laughs> ก็แสนนึงอะ
เหรอ
ง่ายสุดแล้ว
อันนี้ได้500,000นะเว้ย
เฮ้ย ไม่ถึง
ถึงก็ได้กู50,000แล้วอาจจะเล็กๆน้อยๆก็500,000หน่อย
กลัวอะไรเนาะ300,000แบบพี่คิงเอาไปลงอ่างอย่างเยอะกว่านี้อีก เอ๊ะ <laughs> ทำไมหัวเราะเบาจังวะ
จังหวะดีเนี่ยไอ้มอสมาจังหวะดีเว้ยนัด จังหวะบิตคอยขึ้นไงจังหวะบิตคอยลงกูยังไม่โอนหรอกกูรอกูขี้เกียจโอน
ขาดอะไรเนี่ยไม่
บอกเมียยังเนี่ย
อืม
บอกเมียยัง
อืม
บอกเมียยัง
อย่าบอกก็ไม่ใช่ผมดิพี่
何？お前はもう死んでいる。
เคยคิดไหมว่ามึงจะทำจะเนี่ย
อืม
จะแบบงานศิลปะของมึงอ่ะ
อืม
มันจะทำเงินได้ขนาดเนี้ยเออ
โอ้ ไม่เคยอะ
ก็ไม่มีใครจ้างหรอกมีคนบ้าแบบกูเลยแหละ
<laughs> ขอเรียกว่าคนร้อนร้อนเงินกับ
เออกูจะบอกให้มันไม่มีคนจ้างเยอะขนาดนี้นะ
คนร้อนเงินกับคนร้อนงานมาเจอกัน
ไม่กูชอบ แต่กูชอบฝีมือมึงเฉย
อ้าวเป็นเวียนมาเจอกันเนี่ย คนร้อนเงินกับคนร้อนงานมาเจอกัน
แล้วมึงนอนไปตอนไหนเนี่ย
อ่ะ
นอนไปตอนไหน
ตีหนึ่งได้แล้วมั้ง
เป็นเหมือนกูเลยนะ นอนตีหนึ่งแต่ว่าแต่แรกๆอ่ะ ครั้งแรกที่กูได้เห็นเงินแสนเงินล้านอ่ะ กูนอนไม่ค่อยหลับ
<laughs>
มันเป็นอย่างเงี้ยแหละมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อจริงนะแบบตั้งแต่พี่บอกว่าไอ้3 เซตอะวันนั้นนอนไม่หลับอะไอ้เหี้ยกูทำงานต่อเลยดีไหมวะไอ้ตอนนั้นหลับไปแล้วจำได้ <laughs> พี่บอกไม่สบายอะ
เออ นั่นแหละ
โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยตื่น แม่งทำงานเลยดีไหมวะ มันก็จริงนะไม่คิดว่า แบบ มันกระโดดอะเงินเดือนเข้าใจปะ
ก็นั่นแหละ
อืม
นอนไม่ค่อยหลับไปหน่อยแล้วกัน100,000ทำกี่เดือนอ่ะ
เออ ฮะ
เอาจริงสมมติต้องเก็บจริงๆต้องทำกี่เดือน
ที่ลองมาก็2-3 เดือนมั้ง
เพราะว่าต้องผ่อนด้วยใช่ไหม
แสน ใช่ผ่อนนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เมียผมแม่งระแวงไม่เก่ง
ใช่ไหม
ไปบอกว่าใช่สิมึงปีกกล้าขาแข็งแล้วนี่เดี๋ยวนี้ พอมีเงินเริ่มปีกกล้าขาแข็งเนี่ย
<laughs> หลับแล้วเหรอ
หลับแล้ว
เออเวลามึงทำงานเมียมึงหลับแล้วมึงเปิดไฟปะต้องเปิดปะ
โอ้ เปิดดิ โอ้สุดยอดอะ
เออมึงนอนเมียมึงนอนได้ไงวะไอ้เหี้ย
นอนงั้นน่ะมันชินแล้วด้วยแหละเพราะผมทำมาตั้งแต่นู้นน่ะมันก็เลยแรกๆมันก็ไม่ได้หรอกหลังๆไม่ชินไงคือแบบ สุดๆแหละก็เดือนทั้งเดือนแม่งอยู่แต่บ้านไม่ได้พาไปไหนอะสตองยี่ผายเหี้ยเป็นแฟนผม ไม่ได้ไปออกไปไหนเลยเหี้ยวัน
อยู่บ้านก็ดีไงเออใช้ตังค์
ก็นั่นแหละครับทุกคนตอนนี้คือวางสายจากพี่คิงเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา ตี 4กว่าๆนะครับโอ้ <laughs> แบบมันบอกไม่ถูกว่ะแม่ง คุ้มค่ากับที่เราตั้งใจทำงานนะครับก็ นานๆทีนะครับเราจะได้แบบเจอคนที่เห็นค่ากับ งานเราเนาะเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกว่าที่ผมทำเป็นงานเสริมเพราะว่าผมคิดว่า มันคงไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแต่ก็วันนี้มันก็ คุ้มค่ากับที่เรา ศึกษามาคุ้มค่ากับที่เราคอยสะสมฝีมือมาตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันได้เอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็มีคนเห็นค่างานกับงานของเราสักทีนะครับตอนนี้ ดีใจฮะ บอกตรงๆว่าไม่เคยจับเงินเดือนที่มัน เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก็ ต้องขอบคุณพี่คิงแหละนะครับ ที่ต้องขอบคุณที่แบบมาเจอกันได้ถูกเวลาถูกจังหวะนะครับ คนร้อนงานกับคนร้อนเงินมาเจอกัน แล้วก็ ตอนนี้คุ้มค่ากับรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วตั้งแต่ผมทำงานมานะครับ รู้สึกว่า เราหายเหนื่อยจริงๆนะครับ เวลาอย่างเงี้ยมันคุ้มค่าเวลาที่เราทุ่มเทไปจริงๆ ก็นั่นแหละครับทุกคน <laughs> เวลาที่ผมใกล้จะขึ้นเป็นหัวจ่ายมันเริ่มเข้าแล้วครับ มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกไปกับพี่คิงว่าทีแรกผมบอกว่า ผมอยากไถ่ที่ให้แม่นะ เพราะว่าไอ้ ที่ดินมันอะไรอะ แม่ผมเอาไป จำนองไว้อะไรอย่างนี้นะครับ มันนานแล้วมันตั้งแต่ผมเรียนอยู่ อะไรวะ จะเข้ามัธยมใหม่ๆมั้งตั้งแต่ผมยังอยู่กระบี่นะครับ ก็ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปที่บ้านให้ดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสภาพมันจะเป็นยังไงแล้วนะ เพราะว่าผมออกจากที่บ้านมา นานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกันก็นั่นแหละนะครับ นานๆจะได้กลับไปทีตอนนี้บ้านก็สภาพผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูต่อก็เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น Vlog ให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอบคุณพี่คิงจริงๆครับ ที่ เริ่มทำให้ผมแบบ เข้าใกล้ความฝันนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่แกจริงๆเนาะ สำหรับใครที่ท้ออยู่ก็อย่าเพิ่งท้อครับ เดี๋ยวมันก็มีวันของเราเนาะ หวังว่า เส้นทางของผมมันก็จะไปได้ดีต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ่ายคลิปมาตั้งนานเพิ่งดูว่าตัวเอง <laughs> ใส่เสื้อปิ้นนอกออกใน โอ้ มึนหมดแล้วทุกคน ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ